ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่านี่คือผู้อพยพนะคะมาอยู่ที่ บนสันเขาภูทับเบิกค่ะ นี่คือเต็นท์ผู้ประสบภัยด้วยแล้วก็อพยพด้วยนะคะ ทาง หน่วยงานของเรานะคะก็จัดสรรหมูกระทะนะคะไว้สำหรับผู้ประสบภัยทุกท่าน ตอนนี้เราก็ได้มา อร่อยอร่อยกันมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ต้องช่วยกันจับ
แต่หนูว่าหนูว่าเก็บนะเพราะว่า ฝนไม่ตกหรอก
ไปก่อน
แต่
ตกตก
แล้วว่าเก็บเต็นท์ไหม
ตกฝนตกอยู่
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยของจริง มิน่าล่ะคนเขาผ่านมาแล้วเขาถึงได้ใช้ประโยคนี้ ของแท้เท่นี่ ตอนนี้นะคะทุกคน ต้องดึง ดึงผ้าใบไว้ทับจะปิว
แต่ที่ไปกลางตรงต้นไม้นู่นก็ไม่กลาง
ทำไม ลงมาแล้วแรกแล้วนะนะอย่า
ต้นไม้อะลมไม่ค่อยมี
ใช่ไม่
เออ
ตอนที่อยู่ต้นไม้เขาหักเชียงแต่เรา แยกออกมาเอง
ว้าย ว้าย ทุกคนดูดิค่ะ จับคนละโม อุ้ยมันแรงมากเลยอ่ะ เหมือนรู้หนูรู้สึกเหมือนหนูจะพิว
เขาบอกว่า ยังไงอะลมมันก็แรงแล้วไม่อยู่เราเก็บเต็นท์ตกกันอะ
เต็นท์ไหน อ๋อทำไมอะเหรอ
อะไร
ใช่ถ้าฝนตกเราก็ย้ายเท่านั้นเองเพราะว่า
เฮ้ยช่างมัน
ถ้าเราจะปล่อยให้มันไปอย่างนี้เลยไม่ได้
อิ่มแล้วง่วงเลยสิ
ไม่ได้ง่วงอะไรแต่ว่าถามว่า
สงสารทับเนาะ สงสารมันต้องฉับอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะ หยุดเมื่อไหร่
จริงนะเนี่ย
ใช่ใช่ มัน
ถามว่าไหวไหม เต็นท์ไหวไหม
โอ๊ย
คนไหวแต่ว่าเต็นท์ไหวไหมเนี่ย เราก็เก็บเต็นท์เราก็เก็บเต็นท์ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
ไปหาตะไคร้มาให้หนูปัก